เพราะผมจะไปคุยกับทางด้านของอธิบดี
อธิบดีกรมประมงค่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ท่านบัญชาสุขแก้วค่ะ ท่านอธิบดีกรมประมงอยู่ในสายนะคะ
อ่ะปลาหมอคางดำสวัสดีครับท่านอธิบดีบัญชาฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านสรยุทธคุณไบรท์ครับผม
ครับ
ค่ะ
อธิบดีกรมประมงครับ
ท่านไปตรวจสอบดีแล้วใช่ไหมเพราะ ซี พี เอฟ เขายืนยันว่าเขาส่งไปแล้วปลาหมอคางดำยี่สิบห้าตัวอ่าโหลละยี่สิบห้าตัวสองโหลเนี่ยไม่มีเหรอ
อ๋อไม่มีครับเรามีระบบควบคุม การรับ ส่งของของที่จะต้องนำเข้ามาเป็น ตัวอย่างนะครับในสถานที่เก็บ
อืม ครับ
เพื่อที่จะ ไว้ตรวจสอบย้อนกลับได้
อืม
ครับซึ่ง เรากรณีไม่ว่าส่งใน การเก็บตัวอย่างครีบดองหรือส่ง เป็นตัวนะครับ
อืม ครับ
เราจะมีกลุ่มวิจัยความหลากหลายชีวภาพสัตว์น้ำจืดของ
อืม อืม
สำนักวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดขนาดนั้นนะครับเป็นสถานที่เก็บตัวอย่างซึ่ง
ครับ อืม
ผมให้ เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลตามขั้นตอน
อืม
นำข้อมูลมาเสนอแล้วก็ ไปดูพื้นที่แล้ว
ครับ
ก็เจ้าหน้าที่ยืนยันอย่างชัดเจนว่าไม่ได้รับ ตัวอย่างดังที่ กล่าวอ้างกันครับ
บริษัทเอกชนเขายืนยันว่าเขาส่งแล้วเจ้าหน้าที่เราไม่ได้รับ
ครับตอนนี้ตรวจสอบ ภายในกรมประมงอย่างชัดเจนแล้วครับไม่ได้รับ คือ งานราชการเป็นงานหนังสือการจะส่งจะรับก็ต้องมี
อืม
การส่งรับซึ่งเรามีสมุดคุมการ
หนังสือ ใช่ครับ
เก็บตัวอย่างการนำเข้าตัวอย่างมาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งการคุมตัวอย่างก็มีเดือนไหนอะไรเข้ามามีช่องรับมี ตัวอย่างที่นำเข้า
อืม
นะครับผมก็ไล่เลียงจนถึงมาดูเปิดไปดูที่เดือนธันวา
อืม อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อืม
ก็ไม่มีมกราก็ไม่มีซึ่งเรามีสมุดคุมที่มีความชัดเจนอยู่
อืม
ในเรื่องนี้ฉะนั้น
ครับ
การคุมตัวอย่างที่จะเข้าในห้องเก็บมันก็ต้องมีสมุดตัวนี้เป็นตัวคุมอยู่อันนี้ยืนยันอย่างชัดเจนได้ครับท่านครับ
อืม อ่า คือระบบราชการมันไม่ได้แปลว่าเขาถือโหลมาเอามาเก็บไว้ที่ห้องไหนแล้วมันหายไปมันไม่ใช่มันต้องมีหนังสือนำส่งถูกไหมฮะ
ใช่ครับนำต้องมีหนังสือนำส่งมีที่มาที่ไป เพราะราชการคือหันหนังสืออันนี้มันสิบ
อืม
เท่าไหร่สิบสี่ปีแล้ว
อืม
อันเรามาตรวจสอบโดยกล่าวอ้างว่าคนนั้นถือมามอบไปคนนั้นเนี่ย ราชการก็มีโยกมีย้ายแต่หนังสือต้องอยู่เป็นหลักฐานหลักการอยู่ตลอดเวลาครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่มันก็ต้องมีต้นฉบับหนังสือว่าในเวลาช่วงนั้น มันมีเอกสารอยู่หมดถ้ามีการมาส่งจริงมันต้องอยู่ถูกไหมแต่มันไม่มีเอกสารนี้
ไม่มีในสมุดคุมรับไม่มีครับ
สมุดคุมรับแปลว่าต้องบันทึกเอาไว้เลยก็แปลว่ากรณีอื่นๆก็มีรันรายการปกติว่ามีการส่งเข้ามาส่งเข้ามาแต่เคสนี้เนี่ยไม่มีแน่
ไม่มีครับ
เออ
ผมเอาเจ้าหน้าที่มาไล่เรียงมาเปิดให้ดู หมดแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
พยายาม ดูแล้วก็ทั้งคำบอกบอกของเจ้าหน้าที่ด้วย
อืมอืม
แล้วก็เอกสารหลักฐานนี้ด้วยก็ไม่มีครับ
ครับ
ครับ
จริงๆมองมุมหนึ่ง ถ้าเขายืนยันว่าส่งเขาก็ต้องมีเอกสารจากทางการออกให้เขานะท่านอธิบดีถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าตอน ราชการอนุญาตให้เขาณขนาดนั้นเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ครับ
ก็มีหนังสือนำส่งจากราชการไปแจ้ง ว่าบริษัทตามที่พูดถึงเนี่ย
อืม
ท่านได้รับอนุญาตอย่างนั้นอย่างนี้ท่านต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ตามขั้นตอนเนาะ
อืม
แล้วก็แจ้งไปด้วยว่าเมื่อท่าน ดำเนินการท่านต้องเก็บตัวอย่างมานำส่งดังนั้นการนำส่งก็
อืม
ก็ต้องส่งมาทางระบบราชการซึ่งตอนที่เขาขออนุญาตเขาก็ขอมาโดยระบบราชการก็คือมีหนังสือขอยื่นคำขอ
ครับ อืม อืม ครับ
อันนี้เป็นหลักการทั่วไปของทางราชการครับ
อืมอืม อ่าแปลว่าคือสมมติว่าเขาเอาโหลมาส่งมันก็มีหนังสือนำส่งถูกไหมฮะ ถ้าเขาเอามาส่งจริงนะอย่างที่ว่านะมันต้องมีหนังสืออ่ะ
ครับ ใช่ครับต้อง
อ่าข้าพเจ้าบริษัทนี้บริษัทนี้ลงวันที่เท่าไหร่เรียนใครได้มีการนำส่งแล้วเป็นอะไรอะไรยังไงแล้วก็ต้องมีหนังสือราชการเป็นหนังสือรับออกให้เขาถูกไหมฮะตามขั้นตอน
ครับตามขั้นตอนต้องมีหนังสือนำส่ง
อืม
สองสิ่งที่ณวันนี้ที่ยืนยันอย่างชัดเจนก็คือในสมุดคุมที่ คุมมาตั้งแต่ต้นเนี่ย
อืม
มันไม่ปรากฏ ว่ามี
อืม
สิ่งที่กล่าวอ้างส่งเข้ามาในระบบที่
อืม
การควบคุม
อืม
ที่เราเขาเรียกที่เก็บของดองทั้งหลายเนี่ยนะครับขวดดองเรามีห้องเก็บ
ครับ อืม
เพื่อไว้พิสูจน์อย่างนี้ครับมันไม่มี อันเมื่อไม่มี
อ่า
ตัวที่เป็นคีย์หลักก็คือสมุดคุมอะครับเหมือนเราใช้รถอะฮะท่านสรยุทธ
อืม ครับ
ผมเป็นราชการผมใช้รถเพื่อไปไหนเขาก็มีสมุดคุมใช้รถ
อืม อืมอืมอืม
วันที่หนึ่งมิถุนาจะออกไปราชการจังหวัดนี้
อืม
วันที่ห้า
อืม
ขนาดนี้เติมน้ำมันไปกี่ลิตรเหมือนกันครับเขาก็ต้องรันคุมไปถ้าไปเว้นส่วนใดส่วนหนึ่งหรือไม่มีในช่วงนั้นมันหายไปไหนก็
อืม อืม
ก็ก็ถือว่ามีข้อพิรุธแต่นี่สมุดที่ผมเอามาดู
อืม
แล้วเนี่ยมันรันไปตามระบบของเขาและก็รันไปตามข้อเท็จจริงครับ
ซึ่งไม่มี ข้ามไปเลย
ไม่มีครับ
เออไม่มี
ไม่มีครับ
อ่ามันเป็น
ไม่มีก็คือไม่ใช่ข้ามนะครับเดือนนี้ มีคนนั้นส่งเดือนนี้มีคนนี้ส่งและก็รันกันไปแต่ไม่มีว่ามาจาก
อืม อืม
บริษัทนี้ที่ได้ส่ง
อืม
ของที่ว่าครับ
ครับครับไม่ผมผมถามตรงนี้ปกติเวลาเข้ามาส่งระบบราชการต้องมีออกใบรับให้เขาไหมเป็นใบหนึ่งว่าอ่ะกรมประมงโดยหน่วยงานไหนได้รับของท่านเอาไว้แล้วอ่ะคุณเอาเก็บเป็นหลักฐานนะว่าคุณส่งแล้วมันต้องมีใช่ไหม
ครับก็มีให้เขาเซ็น ว่าที่ท่านได้มาส่งแล้วแล้วก็
อืม อืม
ไอใบรับเนี่ยผมยังไม่ชัดเจนนะครับว่า
อืมอืม
สมัยนั้นเนี่ยมันออกใบตอบรับให้เขาหรือไม่แต่อย่างน้อยต้องมีหนึ่งหนังสือนำส่ง
อืม อืม
สองในสมุดคุม
อืมเข้าใจ
ต้องมีชื่อว่า มาส่งณวันนั้น
อืม
ผู้รับเป็นคนนี้ลักษณะ ภาชนะบรรจุเป็นยังไง
อืมอืม
ท่านดองมายังไงประมาณนี้ครับ
อืม อืมอืมเพราะฉะนั้นอันนี้ผมถามเผื่อว่าเกิดเขาเกิดมีหนังสือมายืนยันว่าเนี่ยหนังสือนำส่งมีอะไรเซ็นเจ้าหน้าที่อันนั้นจะเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะท่านทิบดีนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ของเรายืนยันก่อนสมุดคุมไม่มีเอกสารนำส่งมาก็ไม่มี แต่ว่ารายการอื่นๆขออนุญาตนำเข้าอะไรยังไงอันนั้นมีครบหมดเลยถูกไหม
มีเรา พวกนำเข้านี่มีการ บันทึกไปให้ข้อมูลกันแต่เอกสารตัวอนุญาตตัวอะไรเนี่ยตอนนี้ยังหากันยังไม่เจอครับเดี๋ยวต้องไปดูไปไล่ดูระบบแต่มีการ
อืม อืม
บันทึกรายงานกันอยู่ข้อมูลนะครับที่ผมเรียกมาดูเนี่ย
อืม อืม อืม
ว่ามีการนำเข้ามาวันนั้นปีนั้นโดยคณะกรรมการ
อืม ครับ
ความหลากหลายชีวภาพได้ประชุมกันนี่เมื่อสิบ
ครับ
สิบสี่ปีที่แล้วครับครับ
อืมอืม อ่ะสิบสี่ปีก่อนมีกฎเกณฑ์ไหมครับท่านครับว่านำเข้ามาจะต้องแจ้ง แล้วถึงเวลาอาจจะต้องส่งตัวอย่างกฎหมายบังคับไหมแล้วก็รวมถึงอาจจะต้องมีการมาตรวจ ดี เอ็น เอ จะต้องเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ อะไรยังไงเนี่ยกฎหมายบังคับไหม
คือณสมัยนั้นต้องเรียนท่านว่ากฎหมายประมงเนี่ยใช้พระราชบัญญัติการประมงสองสี่เก้าศูนย์
อืม
ซึ่งมาตราห้าสิบสี่เนี่ยบอกว่า ห้ามมิผู้ใดนำสัตว์น้ำเข้ามาในราชอาณาจักรเว้นแต่ได้รับอนุญาต
อืม
ทีนี้พระราชกฤษฎีกาก็ไปออกซึ่งเจตนาของกฎหมายสมัยนั้นพระราชกฤษฎีกากำหนดชนิด พันธุ์สัตว์น้ำเนี่ย
อืม
ก็มีหลายร้อยชนิดนะครับที่เข้ามาในราชอาณาจักรแต่กรณีกลุ่มเนี้ย
ครับ อืม อืม
ต้องได้รับอนุญาตนะครับเจตนาก็เพื่อสองเรื่องหลักเลยสมัยนั้นก็คือหนึ่งมิให้โรคระบาดเข้ามาในประเทศเรา
อืม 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 ครับ อืม
สองเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคก็คือเรื่องสุขอนามัยไม่ให้มีสารตกค้างนะครับ
อืม ครับ
เรื่องความหลากหลายชีวภาพ
อืม
เรื่องระบบนิเวศเนี่ยณวันนั้นเนี่ย มิได้มีข้อกฎหมายเป็นการเฉพาะครับทีนี้
อืม
คณะกรรมการที่ พิจารณาขึ้นมากรมประมงสมัยนั้นเขาก็มองว่า
ครับ อืม
เรื่องนี้เริ่มมี กระแสในโลกและก็อยากจะคุ้มครอง
อืม
เช่นกันเขาก็เลยตั้งคณะกรรมการเขาเรียกไอบี
อืม
ซี คณะกรรมการพิจารณาความหลากหลายชีวภาพ
อืม
เขาก็ประชุมกัน
อืม
ว่ากรณีจะนำสัตว์น้ำต่างถิ่นเหล่านี้เข้ามาเนี่ย
อืม
เราควรจะมีข้อกำหนดอะไรบ้าง
ครับ
เขาก็เลย มีข้อกำหนดไปสี่ข้อ
อืม อืม
เช่นคุณต้องเก็บตัวอย่างครีบดองในน้ำยา ส่งให้กับกรมประมง
ครับ
ถ้าเกิด สิ้นสุดการทดลองก็ให้ไปดำเนินการเก็บตัวอย่าง
อืม
นะครับชุดปลาที่คุณดำเนินการสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยส่งให้กับกรมประมง
อืม อืม
อย่างนี้ครับเพื่อกรมประมงจะเอามาเก็บตัวอย่างไว้
อืม
อ้างอิง
อืม
นะครับเพื่อกรณีที่จะไว้ตรวจสอบตางๆนั่นเป็นกฎหมายสมัยนั้น
อื่ม กฎหมายอันหลังอันหลังที่บอกต้องส่งโน่นส่งนี่นะให้มาอ้างอิงเนี่ยมันออกมาปีไหนฮะท่านนะ
ที่อ้างอิงนี้ไม่ได้เป็นกฎหมายครับเป็นคณะกรรมการชุดที่ว่าเนี่ย
อืม
เขาไปประชุมกันแล้วเขาอาจจะเห็นว่าสัตว์น้ำประเภทเหล่านี้มัน
อืม
มีการลุกรานในต่างประเทศ
อืม
เข้ามาในประเทศไทยอาจจะหลุดรอดและลุกรานได้
อืม ครับ
เขาก็เลยเอา ออกข้อกำหนดในการที่จะควบคุมนะครับ
อืม อืม อืม
ก็คือเราไม่มีกฎหมายเป็นการเฉพาะแต่คณะกรรมการเนี่ย ได้ออกกฎเกณฑ์นี้มาเพื่อเป็นข้อกำหนดครับ
อืม ข้อกำหนดออกโดยกรรมการปีไหนประมาณนั้น
ปีนั่นนะฮะที่นำเข้าอะครับปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบสามนะครับก่อนที่จะ
อ่า
อธิบดีสมัยนั้นจะอนุญาตครับ
อ่าอันนี้มันมีมันมีมันมีกฎเกณฑ์อย่างนี้เนี่ยมันมีโทษไหมถ้าเกิดว่าถ้าเขาไม่ส่งไม่ทำตามขั้นตอนว่าต้องส่งอะไรมาส่งอะไรมาเนี่ยมีโทษไหมฮะ
ในเงื่อนไขการอนุญาตครั้งนั้นเนี่ยเขาบอกถ้าไม่ทำตามจะไม่อนุญาตในครั้งต่อไป
อืม
นั่นคือหลักการทีนี้
อืม
พอกฎหมายประมงใหม่เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม
เนี่ย
ครับ
เขาก็มีบทเรียนสิ่งเหล่านี้ก็เลยมาใส่ไว้ใน
อืม
พระราชกำหนดการประมง สองพันห้าร้อย
อ๋อ ห้าแปด
ห้าสิบแปด ในมาตรา
อืม
หกสิบห้า
อืม
ว่าห้ามมิให้ผู้ใดนำสัตว์น้ำ
อืม
นะครับ
อืม
เข้ามาในราชอาณาจักรเว้นแต่ได้
รับอนุญาต
รับอนุญาต
อืม
ที่จะเป็นอันตรายต่อ
อืม
ต่อนะครับ
อืม
ต่อสัตว์น้ำระบบนิเวศความหลากหลายชีวภาพอันนี้คือการตื่นตัวของกฎหมายครับซึ่งกฎหมายปัจจุบันนี้
อืม อืม อืม
มีมาตรา หกสิบห้า ควบคุม
อืมซึ่งอันนี้เนี่ยจะกำหนดโทษว่าถ้าเกิดอนุญาตอะไรต่างๆแต่ว่ามันออกมาเมื่อปีห้าแปด
ใช่ครับ
ผมผมถามก็เพราะว่าณเวลานั้นสมมติว่าเขาไม่ส่ง หรือเขาส่งไม่ครบหรือหาหลักฐานไม่เจอเนี่ยมันจะมีความผิดไหมตอนนั้นก็ยังไม่มีสภาพบังคับโทษถูกไหมฮะ
ใช่ครับกฎหมายประมงณสมัยนั้น ไม่มีตัวสภาพบังคับโทษไว้ในตัวบทแต่คณะกรรมการได้กำหนดเงื่อนไขที่ดังที่เรียนแล้วก็
อืม
บอกว่าถ้าไม่ปฏิบัติตาม
คือจะไม่อนุญาตอีกต่อไปให้นำเข้าแบบนี้
ใช่ครับ
อืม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 เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเกิดปัญหาอยู่แล้วเราจะหาทางออกยังไงท่านอธิบดีครับว่าถ้าเอกชนเขายืนว่าเขาส่งแล้ว กรมประมงก็ยืนยันว่าหลักฐานมันไม่มีไม่ได้ส่ง ถ้าส่งมันต้องมีสิเพราะมีสมุดคุม
ค่ะ
หรือในห้องเก็บตัวอย่างมันต้องอยู่
ค่ะ
อ่ามันไม่มีเนี่ยมันจะไปหาทางออกยังไง
ครับหาทางออกก็ต้อง หาข้อมูลจนให้ถึงที่สุดและก็หาผู้ก่อในกรณีนี้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยณวันนี้เรามีข้อมูลอย่าง
อืม
อย่างชัดเจนว่ามีผู้นำเข้า
อืม
เพียงรายเดียวที่ปรากฏเป็นหลักฐานนะครับแต่ว่าหลักฐานการหลุดรอดก็ดี
อืม อืม
มันยังไม่มีอะไรที่บ่งชี้
อืม
อันนี้ก็มันเป็นข้อที่ที่ยังเป็นช่องว่างอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในความเห็น
อืมอืม
ของผม กรมประมงเนี่ยเราก็มองว่า
อืม
สิ่งนี้เราต้องมาช่วยกันแก้ไขท่านผู้
อืม
ผู้ก่อหรือผู้อาจจะก่อเนี่ยก็ต้องร่วมมา ช่วยเหลือรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
อืม อืม อืมอืมอ่ะทางเอกชนเขาเขาเสนอตัวช่วยเรามาบ้างแล้วครับท่านฮะหมายถึงว่าไม่ได้บอกว่าขั้นตอนถูกหรือผิดยังไงนะแต่เขาเป็นบริษัทใหญ่อะเขาแสดงตัวมาช่วยอะไรบ้าง
ตอนนี้ที่เขาดำเนินการอยู่ก็ เรื่อง
เห็นเขาบอกว่า
ให้
มอบมอบลูกปลานักล่าให้ใช่ไหม
ครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งครับมอบ
อืม
ลูกปลานักล่าเร่งจะปล่อยปลานักล่าตามแหล่งแล้วก็ รับซื้อ ผลการจับเพื่อไปทำปลาป่นในโรงงานต่างๆก็
อืม
ก็ ดำเนินการอยู่ครับ
อืมอืมอ่าอันนี้คือแต่ท่านมีรายละเอียดไหมว่าเขาเสนอตัวมาช่วยอะไรยังไงบ้าง
ครับเนี่ยตอนนี้ก็มี มีสองอย่างที่ ดังที่เรียนนะครับ
อืมอืมแต่ว่าเห็นว่ามีจำนวนเลยว่าเขาจะให้เท่าไหร่ยังไงใช่ไหมฮะว่ารับซื้อเท่าไหร่อ่าจะปล่อยปลานักล่าปลากระพงเท่าไหร่ยังไงมีไหม
อ่าก็มีเป็นช่วงตามที่เขาผลิตได้แต่เราก็อยากให้จำนวนเยอะ
อืม
ตาม ปริมาณที่เราจะปล่อยนะครับ
อืมอืม
ซึ่งในแหล่งที่ระบาดมากๆแล้วและเราได้นำปลาตัวนี้ขึ้นเยอะแล้วก็ควรต้องปล่อยปลาผู้ล่าลงไป
อืม อืม อืมอืมอืม
นะครับ แต่ที่ ที่เป็นกันชนในเขตเช่นจังหวัดสงขลา
อืม อืม
เพื่อไม่ให้ระบาดเข้าไปปัตตานีไม่ให้ระบาดเข้าไปทะเลสาบอย่างนี้ก็ต้องเร่งปล่อย
ครับ อืมอืม อืม
หรือในอ่าวคุ้งกระเบนซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรที่สมบูรณ์มาก
อืม ครับ
ต้องป้องกันตัวนี้เพื่อไม่ให้เข้าไปในอ่าวไม่ให้หลุดไปจังหวัดตราด
อืม
อาจจะ หลุดไปประเทศเพื่อนบ้านอะไรเหล่านี้ครับก็ต้อง
อืม
ก็ต้องเร่งครับ
อ่าก็คือต้องมีการปล่อยแบบมียุทธศาสตร์นั่นแหละ
ครับ
ปล่อยปล่อยปลานักล่าแบบยุทธศาสตร์เพื่อป้องกันมันเข้าพื้นที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญเช่นทะเลสาบสงขลา เช่นอ่าวคุ้งกระเบนหรือพื้นที่ที่มันยังไม่ไปก็ต้องปล่อยลงไปก่อนเพื่อจะดักเอาไว้
ครับ ครับ ครับ
ต้องปล่อยแบบยุทธศาสตร์ซึ่งต้องใช้ปลานักล่ามหาศาลเลยนะท่านอธิบดีนะ
ใช้ปลานักล่าด้วยแล้วก็ตอนนี้กรมประมงเองก็ เร่งดำเนินการเรื่องทำปลาเป็นหมันนะครับเพื่อให้
อ่าทำหมันปลาอืม
ระบบนิเวศครับกับทำหมันปลาโดยใช้การเหนี่ยวนำโครโมโซม
อืม
นะครับให้ปลาที่จะลงปล่อยเป็นชุดโครโมโซมคือก็เรียกชุด สี่ เอ็น
อืม
นะครับหรือสี่ชุดเพื่อให้ไป
อืม
ผสมกับในธรรมชาติซึ่งมี ชุด สอง เอ็น อยู่เมื่อออกเป็น
อืม
สาม เอ็น ก็จะเป็นหมันซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ดำเนินการ
อืม
คิกออฟไปแล้วเมื่อวันพุธที่แล้วแล้วก็
ครับ
จะเร่งปล่อยภายในเดือนธันวาที่จะถึงนี้ครับ
อ๋อเราเราคิดว่าได้ผลธันวาถูกไหมฮะ
เราจะได้ปล่อยรุ่นแรกเพื่อลงในลำน้ำเนี่ย แม่น้ำเนี่ย
อืม
ก็เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นี้แล้วก็จะทยอยปล่อยตลอดโดย
อ่า
เราจะเอาพันธุ์ขยายที่ได้เป็น สี่ เอ็น ไปให้ศูนย์วิจัย และพัฒนาประมงชายฝั่ง
อืม อืม
ของเราซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดขนาดนี้
อืม อืม
เพื่อที่จะทำเป็นพันธุ์ขยายเพราะเขาออกลูกเร็วเราเอาพันธุ์ขยายไปใช้เวลาเลี้ยงประมาณ
อืม
สามเดือนเขาก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นั้นพ่อแม่พันธุ์คู่หนึ่งเขาก็ผสมกัน
อืม อืม อืม
เมื่อเราได้ลูก สี่ เอ็น ซึ่งเป็นพันธุ์ขยายแล้วเขาไปผสมต่อคู่ต่อคู่
อืม ครับ
อย่างนี้ครับลูกเขาก็จะออกมหาศาลแล้วเราจะเร่งปล่อย เพื่อที่จะควบคุมในระบบนี้เพื่อให้ปลาในธรรมชาติ
อืม
เป็นหมันและก็กำลังจะร่วมกับมหาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อจะทำเรื่องยีน
อืม
editing ซึ่งอยู่ระหว่าง ทำข้อมูลอยู่แต่ยังยังยังต้องเอานักวิชาการมาระดมกันต่อซึ่งเรื่องนี้เราใช้สรรพกำลัง
อืม
ทุกๆสิ่งที่มีอยู่ทั้ง
อืม
กายภาพก็คือกำจัดเขาออก
อืม
การปล่อยปลานักล่า
อืม
การนำมาใช้ประโยชน์
อืม
การควบคุมไม่ให้ขยายขอบเขตการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจซึ่งห้าหกมาตรการที่ผมได้เรียน
อืมอืม อืม
หวังว่าจะสามารถควบคุม
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ครับ
เอ่อไอไอที่ร่วมกับเกษตรนี่คืออะไรนะอีกทีนึงนะท่านนะ
เรื่องยีน editing นะครับเรื่องการที่จะนำพันธุ์ปลา
คือ อืม
ตัวเนี้ยนะครับที่จะมาทำงานวิจัยเพื่อที่จะพัฒนา
อืม อืม อืม
ตัวนี้ให้ เกิด การบังคับ นะครับที่จะตัวที่จะปล่อยไปในธรรมชาติเนี่ย
อืม อืม
ที่จะให้เป็นเพศใดเพศหนึ่ง
อืม
แล้วเขาจะไม่ผสมพันธุ์กันเมื่อไม่ผสมพันธุ์กันก็จะก่อให้เกิดความล่มสลายของเขาในการที่จะ
อืม อืม
สืบพันธุ์ต่ออันนี้ก็เป็นระบบแต่ยังอยู่ระหว่างการพูดคุยครับท่านครับซึ่ง
อ๋อ อ่าอ่า
เมื่อวานผมก็เชิญนักวิชาการแล้วแล้วก็วันที่สิบ
ครับ อืม
สิบเก้าอ่ะครับที่จะให้ทางศูนย์พันธุกรรมของกรมประมงไปพูดคุยกับทางมหาลัยครับ
อืมอืม อืม อืม อ่าอันนี้ก็คือก็อีกอีกตัวหนึ่งช่วยนอกจากที่กรมประมงทำอยู่ที่เคยออฟไปวันก่อนก็คือ อ่ามาทำเป็น สี่ เอ็น อย่างที่ว่าเนี่ยนะสรุปง่ายๆก็คือปล่อยปลาตัวผู้ลงไปผสมผสมผสมและทำให้ลูกที่มันออกมา อ่าเป็นหมันไอ้ลูกที่ออกมาเนี่ยมันจะได้ไปผสมผสมผสมเพื่อให้มันหยุดวงจรของมันถูกไหม
ถูกถูกถูกครับครับ
อ่าอันนี้ทางหนึ่งไอ้รับซื้อ ก็ทางหนึ่งตกลงคุณธรรมนัสบอกเมื่อวานนายกโอเค อ่าให้รับซื้อสิบห้าบาทก็ตั้งจุดรับซื้อกันเร็วๆสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปถูกไหมฮะ
ใช่ครับเรามีประมงจังหวัดทุกจังหวัดมีประมงอำเภอและก็ประสานกับโรงงานปลาป่นประสานกับพ่อค้าคนกลางทั้งหลายนะครับเพื่อจะตั้งจุดรับซื้อและก็
อืม อืมอืม
เร่งระดมกันกำจัด
อืม
ฉะนั้นเมื่อราคาสิบห้าบาทนะครับก็จะเป็นสิ่งจูงใจให้นำเขามาใช้ประโยชน์โดยเร็วเมื่อเขาลดลงปล่อยปลานักล่าไปก็คุมในระบบได้
อืม อืม
เมื่อปลาที่เราจะทำ ซี เอ็น ได้ก็จะ คุมการให้เกิดเป็นหมันได้ซึ่งระบบนี้ก็จะทำให้ เกิดความอ่าเขาเรียกในระบบคุมกันได้แล้วหลังจากนั้นกรมประมงก็จะมีแผน
อืม อืม
ฟื้นฟูเพื่อที่จะนำสัตว์น้ำท้องถิ่นสัตว์ประจำถิ่นที่เราเคยสำรวจเอาไว้ก่อนเนี่ยกลับมาฟื้นให้เขากลับมาซึ่งเราเห็นตัวอย่างปากแม่น้ำบางปะกงเนี่ย
อืม อืม อืม
เรามีสัตว์น้ำที่หลากหลาย
อืม
มันก็ไม่เกิดการระบาดของปลาตัวนี้ถามว่าทำไมไม่เกิดเพราะเขามีระบบนิเวศที่มีปลาชนิดพันธุ์จำนวนมากที่คุมเขาอยู่อันเขาหลุดเข้าไปในพื้นที่นี้เนี่ยเขาไม่สามารถขยายเพิ่มได้เพราะเราก็มีปลา
อืม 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 อืม
นักล่าเป็นปลาที่ควบคุมอยู่ในปากแม่น้ำบางปะกงยกตัวอย่างอย่างนี้ครับท่านครับ
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นแต่ทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลาต้องใช้สรรพกำลังและใช้งบประมาณมากเลยนะ
ครับอันนี้ก็ต้องใช้ สภาพกำลังใช้เวลาและก็ การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้ตั้งคณะทำงาน ขึ้นมาชุดหนึ่งที่สำคัญคือเอาระดับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรมาเป็น
อืม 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 อืม
ประธานและก็มีตัวแทนจากภาคประชาสังคมและตัวแทนผู้เพาะเลี้ยงตัวแทนผู้เคยได้รับผลกระทบจาก
อืม ครับ อืม
ในพื้นที่โดยตรงเอาประสบการณ์ของเขาแล้วก็คิดแผนใน ห้าหก เรื่องนี้ขึ้นมาก็เมื่อวานได้ประชุมกันครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีและ
อืม อืม ครับ
หวังว่าแนวทางนี้และเราตั้งกรรมการระดับจังหวัด
อืม
ขึ้นในพื้นที่ที่เกิดการแพร่แล้วและพื้นที่กันชนที่ยังไม่เกิดครับท่านครับก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้ครับมัน
ครับ
มันค้นพบมาจากในพื้นที่จริงการแก้ปัญหาการใช้เครื่องมือไปปราบไปเก็บเขามันไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่ฉะนั้น
อืม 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 อืม
ปัญหาเหล่านี้เราจะตัดเสื้อให้ตรงกับชุดที่เราจะใส่เนี่ยกับ
อืม
ตัวเนี่ยมันก็จะแก้ปัญหาในพื้นที่นั้นได้ครับท่านครับ
อืมอืม เอ๊ะสมมติถ้าถ้ามันไม่มีตัวอย่างปลา ห้าสิบตัวนั้นจริงๆนะสมมติหาไม่เจอซึ่งท่านยืนยันว่าคงไม่เจอหรอกเพราะตอนนี้ไม่มีอยู่แน่ๆถูกไหม
คือตอนนี้ที่กรมผมไม่มีแต่ที่บริษัทซึ่งเป็นผู้นำเข้าไป ท่านก็ต้องค้นว่าดูอาจจะมีหรือท่านเก็บไว้หรือท่านมีระบบยังไงก็ให้นำมา
อืม
นำมาเปิดเผย
อืม
ถ้ามีก็นำมาเถอะเอามาเพื่อพิสูจน์ นำมาเพื่อคลายความกังวลนำมาเพื่อ
อืม
ที่เราจะแก้ปัญหาใหญ่นั้นจุดเล็กจุดเดียวก็ไม่อยากให้จุดเล็กเป็นจุดหนึ่งที่จะให้ปัญหาเราแก้ไม่ได้
อืม อืม
ถ้าเราสอบทานได้เราก็สามารถ พบข้อมูลเหล่านี้นี่ก็จะทำให้การแก้ปัญหามันง่ายขึ้นนะครับ
อืมถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยมันมีทางที่จะสืบเสาะไหม ถ้า
ผมว่าณวันนั้นก็มีบุคคลนะที่ก็น่าจะยัง
อืม
นักวิจัยที่นำเข้ามาวิจัยหรือ ผู้คนที่อยู่ในบริษัทที่เป็นคนงาน
อืม อืม
นะครับหรือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
อืม
นะครับหรือเจ้าหน้าที่ของกรมประมงที่ยังไม่ ยังไม่เกษียณอย่างเนี้ยก็สามารถไปให้ข้อมูลประกอบได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันจะพิสูจน์ไม่ได้ก็คือว่าณวันนี้ปลาที่อยู่ใน
อืม อืม
ในใน ในที่ระบาดหรืออยู่ในธรรมชาติเนี่ย
ในธรรมชาติเนี่ย อืม
กับชุดนั้นมันชุดเดียวกันหรือไม่อันนี้ก็ยัง ยังไม่กล้าให้คำตอบครับ
อืมคือผมเห็น พี บี เอส เข้าไปดูเหมือนกับว่าจุดที่เป็นสนาสถานีของฟาร์มของบริษัทที่เขาเอาเข้ามาวิจัยเนี่ย แล้วมันใกล้กับแหล่งน้ำธรรมชาติสามแหล่งซึ่งเป็นเริ่มต้นของการระบาดเนี่ยมันพอจะโยงได้ไหม
ทีนี้ผม ยังไม่แม่นในหลักการ เหล่านี้นะครับในการที่จะหาพยานแวดล้อมว่า
อืม อืม
ในสิ่งนี้พอจะเป็นองค์ประกอบ
อืม
ได้ไหมในทาง ระบาดวิทยาในทางระบบนิเวศอันนี้ต้องต้องเอามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม อืม ครับครับอ่าขณะนี้เนี่ยมันสิบหกจังหวัดใช่ไหมฮะตอนนี้ท่านอธิบดี
ครับครับเพิ่มเป็นจากสิบสี่เป็น เป็นเมื่อเมื่อวานได้รับรายงานว่าที่นนทบุรีแต่เพิ่งพบไม่กี่ตัวแล้วก็นครปฐมครับ
ฮะ
ครับ
ก็เป็นเท่าไหร่สิบแปดแล้วเหรอฮะ
สิบหกครับสิบหกครับ
สิบหกอ่ากรุงเทพนี่นับแล้วใช่ไหมฮะ
กรุงเทพนับแล้วครับนับอยู่ใน
อืม
อันต้นแล้วครับท่าน
อ่าตอนนี้ที่กลัวที่สุดคือมันยังไม่ขึ้นเหนือกับอีสานถูกไหมฮะ
ครับยังยังฮะยังไม่ยังไม่รุกไปในแหล่งน้ำจืดมากนักเราก็ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจอยู่ว่ากรณีเอาไปทำอาหารเอาไปใช้ประโยชน์อื่นเนี่ยก็ขอให้ ทำเป็นตัดหัวทำ เหมือนพร้อมจะนำไปใช้งานแล้วแล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่าอย่านำจากแหล่งที่เกิดเนี่ยเอาไปปล่อยในแหล่งน้ำจืดต้นน้ำก็ดี
อืม
นะครับซึ่งอันนี้ได้สร้าง
อืม
ความ
เสียหาย
ความตระหนักนะครับแต่เราไม่ตระหนกนะครับ
อืม อืมอืม
ตระหนักให้เกิดการรับรู้
อืม
ว่าเขาสามารถแพร่ได้เร็วยังไงซึ่ง ประมงอำเภอประมงจังหวัดแล้วก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนเป็นอย่างมากในเรื่องนี้เพราะว่า
อืม อืม
ถ้าเราสามารถสกัดให้อยู่ในวงกรอบนี้ได้เนี่ย
อืม
ก็จะทำให้การแก้ปัญหาที่ผมพูดมาทั้งหกมาตรการมันสามารถทำได้เร็วและมีห่วงเวลาที่จะสำเร็จได้ครับ
อืม อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราตามดูอธิบดีท่านยืนยันว่าไม่มี
ค่ะ
ไอ้ที่บริษัทเอกชนเขาอ้าง สุดท้ายอ่าวันนั้นที่ท่านส่งมาอร่อยดีนะท่านอธิบดีฮะ
อาค่ะ
ครับอร่อยครับก็มีไขมันแทรกกินกินกินได้เหมือนกับปลานิลเหมือนกับปลา
อ่า
อ่าหมอเทศอย่างนี้ครับ
อืม อาแต่เกรงว่ามันถ้ามันสดเนี่ยมันมันจะเนื้อมันจะจืดสักนิดหนึ่งไหม
ถ้าสดวันนั้น ผมลองไปกินที่ร้านปัญญาซีฟู้ดซึ่ง ท่านรังสรรค์เมนูให้ผมกินไปสาม
ชูชีใช่ไหมชูชี
สามเมนู ซูชิอร่อยมากเลยครับอร่อยแล้วก็มีไขมันแทรกใน ในเนื้อแต่เขาไม่มีก้างที่จะแทรกเนื้อเขามีก้างตรงกลางตัวเป็นก้างแข็ง
อ
อ่า
ครับก็ทำให้การ
ืม
กินอร่อยครับแล้วก็
อ่า
อาจจะฝีมือกุ๊กเขาดีด้วยครับร้านดัง
ครับ
<laughs> ครับ
ครับครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นท่านยืนยันว่าเนื้อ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 ที่ยังไม่ต้องไปแดดเดียวอะไรไงก็อร่อยดีนะ
อร่อยครับกินได้ครับก็
อืม
รณรงค์ให้นำมากิน
อ่าอ่า
ครับใช้ประโยชน์
เข้าใจ
หลายๆทางก็จะทำปัญหานี้แก้ได้ครับท่านครับ
ครับครับอ่ะมีโอกาสคงได้ลิ้มลองดูคือมันต้องทำทุกอย่างหาต้นตอแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ทำกันทุกวิถีทางอย่างที่ว่าปล่อยปลานักล่าแล้วก็ส่งมาให้มนุษย์นักกินด้วยต้องทำกันทุกวิถีทางถูกไหม
ครับครับครับท่านครับ
ขอบคุณครับทิบดีฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ครับ อ่า
ค่ะ
อธิบดีบัญชาสุขแก้ว
ค่ะ
อ่าท่านก็ไล่เหตุการณ์ตอนนั้นยืนยันเห็นไหมไม่มีนะ
ท่านบอกท่านไปดูในสมุดคุมแล้วอะค่ะ มันไม่มี
เอ่อราชการเวลาเขาส่งน้อง เขาไม่สามารถจะยกโหลสองโหลมาส่งแล้วบอกอาส่งแล้วนะ
เออ เขาต้องมีหนังสือนำส่ง
อ่ะมันต้องชัดเจนมันต้องมีหนังสือนำส่ง
แล้วก็ต้องมีในสมุดคุมอะค่ะ ว่าอะไรมาวันที่เท่าไหร่ลักษณะมาเป็นยังไง
อ่า ใช่ไหมและคนที่มาส่งอ่ะถ้ามีก็ต้องมีหลักฐานมาแสดงนะว่าเนี่ยนี่ไงหนังสือนำส่งมีเจ้าหน้าที่เซ็นรับแล้ว
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
นี่ไม่ใช่ในกรในขอ เป็นบริษัทใหญ่เลย
อืม
เดี๋ยววันนี้น่าจะรู้แหละ หรือยังไง ฮะ ท่านผู้ชม หมอคางดำ ปลาปีศาจ
<chuckles>
อ้าว